นี่ค่ะ
นี่โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
หลังแรกเราก็โดนเลยค่ะ
<laughs> หมานครับหมาน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม
วันนี้อีทกับพ่อน้องต้นข้าวนะคะ จะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มายามเบ็ดกบนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ ถ่ายทำให้ตอนใส่นะคะ แต่ว่าจะถ่ายทำให้ตอน มายามเบ็ดนะคะ ไปค่ะ ตามพ่อน้องต้นข้าวไปเลยค่ะ
พอดีเมื่อวานฝนตก เลยไม่ได้ถ่ายนะครับมาดูตอนเช้ากันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปครับ
ไปค่ะ โอ้ โห นี่ค่ะ เบ็ดหลังแรกเราก็โดนค่ะ นี่ค่ะ
นี่โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
นี่ค่ะ หลังแรกเราก็โดนเลยค่ะ
<laughs> หมานครับหมานหมาน
<laughs>
ไปครับไปต่อ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โดนแล้วครับโดนครับ
อืม
ดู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 
นี่นี่นี่ นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
นี่ ไป
ไปครับไปต่อ
หลังนี้ไม่โดนค่ะ หลังนี้ไม่โดนนะคะ
โอ้ยนี่ก็กิน
โอ้
ไก่ป่านี่
อืม บรรยากาศดีค่ะเช้านี้ <laughs> หลังนี้โดนค่ะ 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 นี่ค่ะ นี่นี่ หลังนี้โดน
อืม
นี่
นี่ครับ
ไปค่ะ หลังนี้ ไม่โดนค่ะ หลังนี้ไม่ได้ หลังนี้เป็นไงคะ หลังนี้ก็ไม่โดนค่ะ อ๋อ ได้ยินเสียงไก่ไหมคะ อันนี้คือไก่ป่านะคะ นี่เป็นไก่ป่าค่ะ
ไปดูหลังสุดท้ายกัน
ค่ะเราดูเบ็ดต่อกัน อันนี้เป็น
โดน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 
ฮะ นี่ค่ะโดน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 ค่ะ
โดนนะครับ
นี่นี่นี่อืม เบ็ดของเราก็หมานเหมือนกันค่ะ นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อืมอือค่ะ นี่ นี่ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหว้า
ครับวันนี้สรุปผลงานเลยนะครับ
ได้ มาสามตัวค่ะเบ็ด
สี่ตัวครับ
สี่ตัวนะคะนี่
สี่ตัวนะครับ
โอเคค่ะ อีกกับพ่อน้องต้นข้าวนะคะก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง อี Channel ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะครับ ครับ
หมานั้นค่ะ
ครับหมาน
ไปกลับบ้าน
บ้านครับบ้าน